สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ibeatV2 วันนี้นะครับอย่างที่ได้เห็นปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนะครับว่าผมจะมาทำออฟไฟนะครับ ID นี้นะครับก็ผมเล่นออก stream นะครับแล้วก็เอามาทำคลิปค่อนข้างบ่อยเนาะเจ้าของเขาฝากขายด้วยในตัวนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะแล้วก็เจ้าของเขาก็ยังเล่นอยู่ยังคงทำของต่อไปนะครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อมาได้แล้ววันนี้จะมาทำออฟไฟนะครับเพราะว่า damage มันต้องแบบจัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาอยากจะแบบ damage จัดๆนะครับผมก็แนะนำทำออฟไฟไปนะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะทำออฟไฟได้ขนาดไหนนะครับจะได้สักกี่น้ำก็มาดูกันนะครับแล้วก็ damage จะแรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับผมจะไป test damage ให้ดูแล้วกันนะว่านะครับก่อนทำออฟไฟแล้วก็หลังทับออฟไฟนะครับ damage มันเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับและทั้งเนี้ยผมจะขอ test เป็นบอสธาตุดินแล้วกันนะมันจะได้เห็นผลแบบชัดเจนนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไป test damage กันก่อนเลยนะครับตอน test เนี่ยครับผมจะ test เป็นออกหลอดเลยนะครับเอาแบบว่าเป็นธาตุดินเนาะแพ้ธาตุไฟด้วยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูของก่อนทำนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะประดับบวก8บวก7ธนูบวกทองบวก7นะครับส่วนไส้ในนะก็จะใส่เป็น deck เดย์แล้วก็ Requiem นะครับประมาณนี้เนาะส่วนอัปเกรดก็ Awake 4นะครับเกือบ Awake 5ละส่วนต่อมาก็น่าจะเป็นทางด้านของออฟเนาะเพราะวันนี้เรามาเน้นออฟนะครับตัวนี้เนี่ยเต็ม max เลยนะก็คือแบบว่า10 10 10 เมืองฟอนเทล่าหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับประดับนี่นะฮะเป็นออฟ10 deck หมดเลยชุดเนาะเป็น deck ฟอนแบบเต็ม max เลยนะครับนี่นะฮะ การ์ดก็มาริสเฟีย3ใบนะครับอันนี้ก็ deck เดย์กับ Requiem นะครับส่วนหัวก็เป็นเบนี่มารุทั้ง3ใบนะครับอ่ะนี่นะฮะเปิดให้ดูก่อนเนาะ PTK ประมาณ 50,000 นะยืนเมืองนะครับ PTK 50,000 เนาะ PTK 50,000 แน่นอนนะครับถ้าเราทำออฟไฟผมอธิบายก่อนนะอันดับแรกนะครับปลด Awake จะลดลงมาหรือขั้น4แน่นอนนะครับเอ้ยไม่ใช่ขั้น4 4ป่าวะเดี๋ยวเราจะมา test damage นะครับเอาเป็นยิง1นัดว่ามัน cri เท่าไหร่นะเอาแบบไม่กด buff แล้วก็ไม่สัตว์เลี้ยงเลยทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะลอง test DPS ดูสักประมาณสัก1นาทีแล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้เอายิง1นัดนะครับว่ามันจะ cri เท่าไหร่นะ อ่ะ cri ประมาณ 300,000 นะครับเนาะ300,000 ประมาณ 301,000 นะ318อะไรประมาณนะ 301,000 เนาะแล้วก็ผมจะนะครับ test เป็นแบบ full buff แล้วก็ยิงดูสัก1นาทีแล้วกันนะครับไป let's go อยากจะดูทั้ง DPS ดูทั้งอะไรด้วยนะครับตอนนี้ยิงอยู่ประมาณ full buff 470,000 นะครับผมดูทันอยู่นะนี่นะครับ4475นะโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะ นัดละ475นะครับ470,000 475,000เนาะแล้วก็ DPS นะครับ ตอน1นาทีแล้วกันเนาะ เอา DPS แล้วกันนะครับเพราะว่า damage รวมนี่ก็แบบมันตัวเลขมันเยอะไปนะขี้เกียจจำนะครับ มันเยอะไปมันเยอะไปนะฮะ จริงๆ damage รวมก็ได้นะมันก็มองได้2อย่างนะครับแล้วแต่จะมอง damage รวมหรือว่าDPS ก็ได้นะครับ เอาเป็น damage รวมแล้วกันเนาะ น่าจะแบบดูง่ายสุดนะครับ เอาสัก1นาทีแล้วกันนะครับ 56 57 58 59 60 205นะครับประมาณ2ล้านนะอันนี้เป็น DPS นะครับ2050นะประมาณ2ล้านแล้วกันนะ DPS นะครับ1นาทีประมาณ2ล้านนะอ่ะ2050 DPS นะครับเอาเป็นว่าผมจะดู DPS นะกันนะเพราะ damage รวมเห็นว่าถ้ามันขึ้นเป็นแบบ100กว่า M นี่มันก็จะเขาเรียกว่าไงมันก็จะดูยากนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยออฟกันนะครับแล้วก็มา test ดูอีกทีหนึ่งนะไป let's go เราไปลุยกันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือออฟไฟนะครับเนาะทำ damage ไฟประมาณ 35% นะครับ 35% นะเดี๋ยวดูนะครับว่าเราทำ offset เนี่ยในงบประมาณที่แบบ 2M หรือว่า2ล้านเพชรแดงเนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ผมได้ใช้นะครับเงิน ประมาณ 2M นิดๆนะครับประมาณ 2M1 นะ 2.1M แล้วกันเนาะได้มา250ก้อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับมาลุยกันเลยนะครับ คือแบบ2ล้านอ่ะก็แบบ4แพ็คอ่ะถ้าตีเป็นเงินก็4แพ็คอ่ะแพ็คละ 50,000 ใช่ป่ะไอ้เหี้ยกูกลัวทำของเขาเจ๊งว่ะสัตว์นะขอดีๆนะไหว้ละนะขอแบบเวลสัก5 6 7อ่ะ5 6 7ขอเป็นไฟอ่ะ เปรี้ยงแรกมานะครับไฟ1แล้วนะ เปรี้ยงที่2นะครับเป็นธาตุดิน เปรี้ยงที่3นะครับ poison นะ กลับมานะครับเป็นไฟต่อนะเอาดอเด็กนี่แหละดีผมเคยทำออฟนะตัวผมนะดอเด็กนี่ดีนะครับ เปรี้ยงนะครับ earth ว่ะ เปรี้ยงนะครับ2เป็นลมนะครับสวยๆนะ poison นะครับดอเด็กดี ดี ดี2สวยนะครับมาสวยนะมาสวยนะ เลเวลนะครับ เวล2นะ ดีโอ้โหเวล2แบบอย่างไวนะครับ ดีนะครับ ดีโอ้โหเวล3นะครับมาสวยนะมาสวยมาทรงดีมากครับผม ดี ดีหรือเปล่า3ครับสวยครับมาสวยนะถือว่าเริ่มได้ดีนะครับไม่กี่คลิกแค่แบบหมดไปแค่แบบ26ชิ้นเองนะครับแม่งเวล2 3 3 2แล้วนะ ถือว่าสวยโอ้โหเวล1ไม่ work เลยว่ะ ดี ดีโอ้โห ดีโอ้โหเวล3ไฟสวยครับสวยครับมาดีมาดีครับมาดีมาดี ดีอีกทีโอ้โหเวล4ครับมาดีมากครับมาดีมากครับ ดีอีกที ขอดีๆนะลูกนะขอแบบ5 6 7เป็นไปได้ก็จะดีมากครับ จะดีมากโอ้โห holy ว่ะเอามาไว้ก่อน เลเวล4ไว้ก่อนเอา4 4 4ให้ได้ก่อนเนาะ ป๊าบ poison นะครับ ป๊าบเลเวล4ไฟมาสวยครับมาสวยครับมาสวยครับ3ไฟเอาเวลขึ้นก่อน ป๊าบ holy นะครับเวล3 4มา4มาโอ้โห4 holy สวยครับ โอ้ยมาสวยนะหมดแค่แบบ52ก้อนเองนะได้4 4 4แล้วนะถือว่าผมน่าจะเข้าขั้นแบบดวงดีป่ะทีนี้จะเริ่มเปลืองแล้วนะครับเวล4จะเริ่มเปลืองแล้ว ดีนะครับ ธาตุ ghost ดีโอ้โหไฟครับไฟครับเอามาไว้ก่อนเอามาไว้ก่อนเปลี่ยน holy ก่อน ดีโอ้ย ดีโอ้โห5 holy ครับมาสวยครับแก้ต่อครับขอเป็นไฟดี ดีโอ้โห5ไฟครับสวยครับสวยครับ การใช้เงินคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันกว่าเงินตัวเองอะ ถ้าเป็นเงินตัวเองเนี่ยมันยังไม่กดดันอะนึกภาพออกปะคือเจ๊งกูก็เจ๊งของตัวเองอะแต่อันนี้คือไปทำของไอดีคนอื่นอะถ้ามันเจ๊งขึ้นมากูก็แบบรู้สึกผิดอะนะ ดี5 5มาโอ้สี่ว่ะ5มาโอ้สี่ไฟว่ะเอามาก่อนแก้โชค5มา5 5โอ้ย5โหเริ่มไม่สวยแล้วว่ะเริ่มไม่สวยว่ะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนต้องเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน โอ้ยตอนนี้แบบ รู้สึกว่าแป๋วๆแล้วว่ะ รู้สึกว่าขึ้น5 5 6นี่จะเริ่มยากละนะครับ5 6นี่จะเริ่มยากละ5 6นี่เริ่มยากแล้วนะครับขึ้น4มาเมื่อกี้สวยมากเลยดอเด็ก ยังมั่นใจในดอเด็กดี ขึ้น5 5มา โอ้4ว่ะ5โอ้ย5ไฟว่ะสวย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 ครับสวยครับนะ ไฟมา5มา5 5 5โหไม่มาเลยว่ะ5โอ้ยไม่มาเลยว่ะไม่มาเลยว่ะเปลี่ยนแนวต่อเปลี่ยนแนวต่อ ถ้ามันรู้สึกว่าสัก4คลิก5คลิกไม่มาก็ควรเปลี่ยนนะครับเหลือ100เดียวแล้วนะมาแบบอย่างไวนะครับไวมากเลยนะ โหแบบใช้ไวนี่คือแบบใช้เงินคนอื่นแม่ง <laughs> โคตรไวอะ5มา5 5โอ้ย5โอ้ย5 5 5โอ้ยแถวกลางแม่งไม่ยอมขึ้นเลยอะ แถวกลางไม่ขึ้นเลยอะทุกคน โอ้โห เปลืองมากแถวกลางเปลืองมาก แถวกลางเปลืองมาก5มา5 5โอ้ยไม่มาเลยว่ะ เฮ้ยไปแนวหนึ่งบ้างดิ แถวกลางเปลืองมากครับแถวกลางเปลืองมาก ขอสักแบบตั้งตอนแรกตั้งเป้าไว้แบบ5 6 7นะแต่อันกลางนี่คือแบบไม่ยอมขึ้นเลยอะเปลี่ยนอันอื่นบ้างดิ ปั๊บ6 6 6 6 6โหไม่ยอมขึ้นเลยว่ะ5มา5โกดมาแล้ว5โกดมาแล้วทีเนี้ยขอเป็นไฟไฟ 6มาเฮ้ย6 poison ว่ะ ไฟ เอาธาตุดินมาก่อน ไฟ เฮ้ย7ไฟว่ะสวยว่ะสวยสวยสวยมาดีนะครับต่อแถวบนมั่ง6ไฟมา6ว่ะ6 6ว่ะ6ไฟมา6โค้ดว่ะ6ไฟ6ไฟ6ไฟโหหมดว่ะ ได้แค่แบบ damage ขนาดกลางอะ โหต้องรับว่ะต้องรับว่ะ ขออีก2ก้อนขออีก2ก้อนนะครับถ้าเจ้าของดูอยู่ขออีก2ก้อนนะคันมือนะครับขอคันมือขออีก2ก้อนนะเฮ้ยขอแบบ7ไฟจบๆเลยได้ปะขอแบบ7ไฟได้ปะรู้สึกบานปลายนะรู้สึกบานปลายนะขอแบบ7ไฟได้ปะ7ไฟ โห6ดินว่ะขอแบบอยากเปลี่ยนเป็นไฟอ่ะผมอยากเปลี่ยนเป็นไฟอ่ะโหขออีกนิดเดียวขออีก4ก้อนแล้วกันเจ้าของคงไม่ว่าหรอกเนาะนะครับคุณแม็กนะถ้าคุณแม็กดูอยู่นะครับถ้าคุณแม็กดูอยู่นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไฟนะคุณแม็กนะให้มันเป็นไฟมันจะได้จบๆไงใช่ป่ะเปลี่ยนแนวก่อนเปลี่ยนแนวก่อนไปแนวแบบแนว2มั่งนะครับแนว2รู้สึกว่าจะดีขอเปลี่ยนให้มันเป็นไฟนะครับขอเป็นไฟนะขอเป็นไฟดอเด็กดี7ไฟมา7ไฟ7ไฟโอ้ยไม่มาว่ะ ผมต้องเปลี่ยนเป็นไฟให้ได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นไฟให้ได้คือเปลี่ยนไฟได้ก็จะหยุดแล้วนะครับเปลี่ยนไฟได้ก็จะหยุดแล้วนะเดี๋ยวว่ามาสรุปงบประมาณกันอีกทีนึงนะครับว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะคลิกละคลิกประมาณแล้วแบบคลิกละ 50,000 อ่ะ คลิกละ 50,000 โดยประมาณอ่ะไม่ถึงนะครับประมาณ 30,000 นะ30,000นะครับประมาณ 30,000 คลิกละ 30,000 เพชรนะหลอมแล้วกันนะมันจะได้เวลหลอมด้วยนะครับขอ7ไฟจบเลยไม่6ไฟก็7ไฟขอ6ไฟ7ไฟจบเลยขอเป็นไฟ ไม่เอา5นะขอ7ไฟ ย้ำว่าขอ7ไฟปิดจ็อบเลยจริงๆดอเด็กดี7ไฟ7ไฟโหยไม่มาว่ะ ต้องแก้มันต้องแก้ให้มันเป็นไฟอ่ะบานปลายแล้วกูเขาเนี้ยคลิกละ 30,000 30,000 ขออีกแบบ4คลิกเลยแล้วกันนะวันเดียวเลยอีก56อ่ะขอไฟนะครับรู้สึกว่าจะไป2.4 ล้านแล้วนะครับล่าสุด2.4 ล้านแล้วนะขอมันเป็นไฟอะจบๆอ่ะประมาณ100,000ปะ ไม่ถึงนะครับคลิกละ 30,000 นะขอให้มันเป็นไฟอ่ะมาเหอะมาเหอะมาเหอะจริงอีก4คลิกมาเหอะมาเหอะขอไฟขอไฟคือมันไปขึ้น6แล้วแบบ poison อย่างเงี้ย4 4 16นะครับขอมันเป็น7ไฟจบๆเลยนะขอเป็น7ไฟนะกลับไปแนว1ขอ7ไฟ7ไฟขอร้องกูไม่อยากจะใช้เงินเขาเยอะไอ้เหี้ยกูรู้สึกแบบ รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ7ไฟ7ไฟเอ้ย6ไฟว่ะสวยว่ะ สวยว่า6ไฟแล้วนะก็ที่เหลือก็น่าจะลุยต่อนะครับเผื่อแบบเลเวลมัน up จะได้เก็บไว้ให้เขานะ ครับ6 holy ว่ะจริงๆมันต้องรับนะเนี่ยจริงๆมันต้องรับนะเนี่ยสรุปว่าได้676นะก็ไม่น่าจะต่อของเขาแล้วนะครับเดี๋ยว เขาเรียกว่ายังไงนะครับเดี๋ยวมันจะ มันจะบานปลายนะ <laughs> เดี๋ยวผมโทรหาเจ้าของเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโทรหาเจ้าของเขาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งผมขอโทรหาเจ้าของเขาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเอาแบบเร็วเอาแบบ real time เลยนะครับเอาแบบ real time เลยนะฮัลโหลครับคุณแม็กครับคุณแม็กลองดูรูปที่ผมส่งให้หน่อยดิครับว่าเวล6นี่จะให้ผมรับแล้วก็แก้เป็นไฟไหมครับตอนนี้ประมาณ
ครับคุณบีด ครับผม
2.4M แล้วครับ
นะครับเดี๋ยวลองดู
ครับครับ เดี๋ยวรอคำตอบเจ้าของเขาแป๊บนึง กูใช้ของเขาไปเยอะเกินรอคำตอบปุ๊บรอคำตอบปุ๊บ รับ6แก้ไฟครับ ลุยต่อรับ6แก้ไฟเลยเปรี้ยงเขาให้เป็นไงแก้ไฟเลยครับขอแบบไฟ7เลยนะจบๆเลยนะเปรี้ยงโห6ลม7ไฟมาโห5 water ว่ะ เจ้าของเขาสั่งมานะครับใจเขาไม่อยากจะทำมันเนี่ยแต่เจ้าของเขาบอกมาก็แก้ไฟให้เขาหน่อยละกันขอเป็น7ไฟแบบเมื่อกี้เลยนะลุยต่อนะครับอีก4คลิกแล้วกันเนาะ56 2รอบเป็นเท่าไหร่วะไปอีกนะครับไปอีกแสนแล้วนะครับ <laughs> เขาให้งบกูมา2 ล้านไอ้เหี้ยกูล่อเขาจะ3 ล้านแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรในเมื่อเราตั้งใจจะทำแล้วนะครับอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ครับอย่าไปยอมแพ้ทำต่อไปนะครับทำต่อไปใครที่ว่าแบบคุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะส่วนตัวผมว่ารู้สึกว่าคุ้มนะครับแค่ประมาณแค่ 2-3 ล้านเองแบบได้เวล6เวล7อย่างเงี้ยผมว่าคุ้มนะครับอ่ะเปลี่ยนแนวมั่งนะครับไปแนว2มั่งนะครับแนว2แม่งไม่ค่อยดีว่ะจริงๆเมื่อกี้ก็กลับมาแนว1ถึงจะได้อ่ะลองดูนะครับ7ไฟดอดิกดี7ไฟมา7ไฟ6 water 7ไฟ7ไฟโอ้ยชิบหายแล้วเขาเนี้ยหายของจริงนะครับแก้ไม่ได้ว่ะ water ว่ะบันไลแล้วกูเขาเนี้ยบันไลของจริง112ไปอีก120,000 แต่จริงๆผมว่าคุ้มนะส่วนตัวผมก็ยังมองว่าคุ้มอะที่แบบทำได้แบบเนี้ยหมายถึงทำได้เลเวลประมาณเนี้ยนะอ่ะกูก็ซื้อ96 2รอบนะกูก็ไม่คูณเลยเนาะอ่ะ192นะครับขอแบบ7ไฟเลยขอร้องให้แบบเขาได้แบบชื่นชมยืนยอกูหน่อยไอ้เหี้ยมึงอย่าให้เขาด่ากูเลยไปเท่าไหร่แล้ววันเนี้ยไปเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่แล้วถามหน่อยเธอ7ไฟสาธุ7ไฟคือการใช้เงินคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรนะครับเมื่อกี้มันมาแนว3แล้วมาสุดท้ายมันก็จะวนไปแนว1เหมือนเดิมนะมันก็จะไปปิดจ็อบที่แนว1นะ ที่ผมดูเนี่ย7ไฟ6ไฟว่ะ <sighs> ผมน่าจะพอแล้วนะเอาเป็น6 7 6ไฟก็พอแล้วนะครับผมพอแล้วนะ แล้วก็จะกดให้เขาต่อนะครับกดให้เขาต่อแบบ อีก3คลิกแล้วกันเนาะเผื่อมัน level up นะครับ เปรี้ยง เปรี้ยง บนมั่ง เปรี้ยงอ่ะ7นะครับสรุปได้นะครับก็วันนี้ได้เป็น776นะครับในงบประมาณ2 ล้าน2 ล้าน 7นะครับใครที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแบบวันนี้นะครับเนาะผมไม่อยากจะไปลุยของเขาต่อแล้วครับถ้ารับ7มาอีกนี่กูว่าแม่งหมดตัวแน่คือถ้าผม กดรับแบบ7ลมมานี่คือแบบล้านหนึ่งว่าแม่งแก้แม่งขึ้นไป8ไป9ว่าแม่งต้องแบบมีหมดตัวแน่ๆวันนี้ก็ขอหยุดนะครับขอหยุดไปเท่านี้ให้เขาเอาไปตีบวกเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา <laughs> กูไม่ลุยของเขาต่อแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันอีกทีนึงนะที่หน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าตอนที่แบบจะ test บอสนะครับไปเดี๋ยวเราไป test ดูอีกทีนึงเนาะ let's go มานะครับเรามาต่อกันนะว่า damage มันจะขึ้นหรือเปล่าอันดับแรกนะครับอย่างที่ผมบอกนะปลด awake นะครับเนาะออฟแมวนะครับหายไปแน่นอนนะจาก900กว่านะครับเหลือแค่700กว่าเองนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่ามันหายไปเยอะไหมนะครับปลุกพลังนะครับออฟแมวนะครับอ่ะเห็นไหมอ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมออฟแมวเนี่ยปลุก awake เนี่ยลดลงมาแบบหวบเลยนะครับ damage หายไปประมาณ 6,000 นะออฟแมวหายเอ้ยไม่ใช่ DEX หายไปประมาณ200นะครับไปเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะตอนที่เรา test ตอนแรกนะครับยิงธรรมดาเนี่ยตอนไม่กด buff เนี่ยนัดละ 320,000นะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันอ่ะนี่นะครับประมาณ นัดละประมาณ 340,000นะโดยประมาณนะครับ 340,000นะก็แรงขึ้นมาจากเดิมประมาณสัก20,000เนาะจากเมื่อกี้ 320,000นะครับการยิงธรรมดาโดยไม่กด buff นะแรงขึ้นมาประมาณ 20,000นะครับจาก 320,000มา 340,000นะแล้วก็เดี๋ยวเราลองไป test แบบ DPS ดูนะครับสัก1นาทีแล้วกันนะ อันนี้กด buff หมดเลยนะครับ test DPS ดูนะครับ ตอนยิงนัดธรรมดาเนี่ยมันแรงขึ้นมา 20,000นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจดไว้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นะครับนัดละ 320,000นะ 320,000นิดๆแล้วก็เมื่อกี้ 340,000นะครับก็แรงขึ้นมาประมาณ 20,000นะครับโดยประมาณนะ แรงขึ้นมา 20,000โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรา test ดูก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันนะครับเนาะ สัก1นาทีแล้วกันนะครับว่า DPS มันจะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะ สัก1นาทีแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า DPS มันไม่ค่อยที่จะเพิ่มเลยว่ะ รู้สึกว่า DPS มัน เหมือนมันจะไม่เพิ่มไหมหรือมันอาจจะเพิ่มสักนิดนึงปะ นะครับตอนแรกถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ2050นะครับ2050นะ อันนี้รู้สึกว่า2075ป่ะโดยประมาณนะครับ7681นะครับ อ่ะก็207แล้วกันนะครับผมให้207นะครับก็ รู้สึกว่าจะแรงขึ้นมานะครับ DPS จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 200,000 ป่ะนะครับ DPS น่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 200,000 นะ โดยเฉลี่ยนะครับนะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนแรกมา205ไงประมาณ2 ล้าน 2 ล้าน 2,050,000สิใช่ป่ะ ใช่ไหม2,050,000 DPS 2,050,000นะครับเป็น2 ล้าน 70,000นะครับก็ DPS เพิ่มมา 20,000 ต่อวินะครับ ก็เหมือนที่ยิงนัดธรรมดาเมื่อกี้แหละเนาะก็นัดละ 20,000 แล้วก็ DPS เพิ่มมา 20,000 ต่อวินาทีนะครับโดยการที่เรานะครับอย่างที่ได้เห็นไปนะออฟไฟ676นะครับจริงๆมันเป็น776นะแต่ว่าผมไม่ได้กดต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแก้แล้วเดี๋ยวมันจะแบบบานปลายนะครับก็ วันนี้ผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า PTK นะครับหรือ Damage เนี่ยPTK เนี่ยลดลงประมาณ 5-6,000 ได้นะครับแล้วก็ค่า DEX เนี่ยลดลงประมาณเกือบ200นะครับเพราะว่าอะไรนะครับไปดูกันนะครับเรื่องปลุกพลังอย่างที่ผมบอกนะครับนี่นะฮะดูเหลือขั้น3ด้วยซ้ำนะครับเหลือขั้น3ด้วยซ้ำนะจากแบบขั้น5เต็ม max นะฮะเนาะจากขั้น5เต็ม max นะครับก็คือ30 30 30นะแล้วก็ได้แค่แบบเวล19นะครับจริงๆมันเป็นเวล20นะก็คือ7 7 7 7 6นะจริงๆมันเป็นเวล20นะครับก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของอีกทีนะครับว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับเนาะแต่ประมาณก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับถามว่าแรงขึ้นไหมแรงขึ้นมานิดนึงนะครับแรงขึ้นมานิดนึงนะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือเรื่องการawake นี่แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเราถอด DEX ออกแล้วก็ทางด้านของปลุกพลังลดลงนะครับแต่ว่าที่ได้กลับมานะครับก็คือทางด้านของธาตุนะครับนี่นะครับจาก 35% นะเพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบ 60% นะฮะก็ขึ้นมาประมาณ 25% ป่ะคุ้มหรือไม่คุ้มหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกอันนะครับก็คอมเมนต์มาดูแล้วกันว่า 2.7M วันนี้คุ้มหรือเปล่าพูดผิดตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คุยมาได้นะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกอันนะครับก็ขออย่าด่ากันเยอะกันเยอะเลยนะครับขออภัยด้วยนะถ้าแบบทำอะไรไม่พอใจนะครับอย่าด่านะครับบั่นทอนจิตใจนะขอร้องขอร้องนะครับนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับ episode ที่มีชื่อว่าซีรีส์ที่มีชื่อว่าเงินเขาเราเก่งสวัสดีครับ สวัสดีครับไอบีดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ID ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ID ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ